วันนี้เราอยู่ใน Blockamn Go นะครับ มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Murder Legend นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นพวกเกมแบบแนวนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเกมที่แบบเคยดังมากๆในอดีตนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดังอยู่แล้วด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผมเจอแล้วฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เราว่าเราไม่ควรจะอยู่ไอ้ตรงที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ไอ้ตรงกลางๆเนี่ยผมว่าเราน่าจะแบบตายได้ เพราะฉะนั้นเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะ เกมนี้เนี่ยก็คือมันจะมีฆาตกรอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เราเนี่ยเป็น innocent ในตอนนี้ก็คือผู้บริสุทธิ์นั่นเองนะครับ วิธีการเนี่ยก็คือว่าเราต้องเก็บเหรียญนะฮะ แล้วก็คอยแบบแง้มมองดูว่าแถวๆนี้เนี่ยมีฆาตกรหรือเปล่านะครับ คนนั้นเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอดูนะ นี่ไงเรียบร้อย แล้วเขาถืออะไรอะถือปืน เดี๋ยว คนนั้นเป็นหรือเปล่าน่ะ เราต้องรอดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ มันก็จะมีเป็น sheriff แล้วก็น่าจะเป็น murder ด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าคนข้างล่างน่าจะเป็น murder หรือเปล่า เดี๋ยวลงไปคุยกับเขาดูก่อนแล้วกันนะครับ เอ้า แล้วอยู่ดีเกมก็จบอะไรล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้เนี่ยใครที่จะเป็นฆาตกรนะครับ ตานี้เนี่ยผมเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิม รู้สึกว่าการที่เราเป็นฆาตกรได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกิน อุ้ย เมื่อกี้ murder หรือเปล่าน่ะ น่าจะเป็นฆาตกรนะครับ เดี๋ยวหนีเร็ว เดี๋ยวดูเขา fight กันก่อนแล้วกันนะครับ การ fighting ระหว่าง โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปามีดมางี้เลยเหรอ หนีก่อนครับอุ้ย มันจะกระโดดลงมาปะน่ะ ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปนะครับ คือเมื่อกี้เหมือนกับว่าปืนจะ drop ไปตรงข้างบน เดี๋ยวเราต้องรีบไปเก็บปืนก่อนแล้วกันนะ เราจะได้กำจัดพวกแบบคนที่เป็นฆาตกรได้ โอเค ตอนนี้มีปืนละ เดี๋ยวเรามายิงกันเลยดีกว่านะครับ คนนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าคนนี้ชัวร์ มา นายนั่นเอง เพื่อน ปึ๊บ บง เฮ้ย ยิงไม่โดน เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วอ้า เยอะเยอะแล้วเพื่อน มา นี่ผมชนะ โอ้บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ใครอยากมาเล่นก็โหลดมาเลยนะครับ Blockamn Go นะฮะ มีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้ก็ <laughs> พูดง่ายๆว่าหนุกอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ดีผมก็ชนะเฉยเลย แล้วเจอกันครับ Blockamn Go